ครับ ก็สวัสดีพี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ เดี๋ยววันนี้ก็มาอัปเดตน้ำนะครับ เมื่อวานนี้ หลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วครับ วันนี้ก็สิว่าสิบ่ถ่ายแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็สิลงให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ คือสรุปนะครับ มันก็เลยลงแล้ว มันบ่ท่วมแล้วครับ นะ บ่ท่วมแล้วครับ น้ำลงแล้ว ดูครับ ลงไปข้างล่างโน่นแล้วครับ นะ บ่ท่วมนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ยตรงที่ผมยืนนี่นะ นี่เลยครับ แล้วก็จะไปโน่นครับ ตามต้นไม้นั่นไป คือสรุปลงแล้วครับ นะครับ มันบ่ขึ้น มันลงก็ดีใจนะครับเนาะ ดีใจก็บ่ต้องท่วมต้นไม้เฮานะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลา 4-5 โมงนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะกลับบ้าน เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งต้นไม้แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้อะโวคาโดนะครับ ต้นอะโวคาโดนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดต้นนะครับ อะโวคาโด <coughs> ทุเรียนครับ 1 ปีกับอีก 6 เดือนครับ 1 ปีกับอีก 6 เดือน เดี๋ยวสิพาเบิ่งไปเลยครับ เบิ่งจนหมดเวลาครับ เพราะว่าผมถ่ายได้ 3 นาทีนะครับเนาะ โทรศัพท์ถ่ายได้ 3 นาทีครับ หมอนทองครับ นะครับ หมอนทองนะครับ นี่ก็หมอนทองครับ ปี 6 เดือนเหมือนกันครับ มีปี 6 เดือนอยู่ประมาณเก้าต้น 10 ต้นนะครับ ที่ปลูกพร้อมกันนะ ในเดือนเดียวกันนะครับ เพราะว่าผมบ่นับมื้อ ผมนับเดือนนะครับเนาะ นี่ครับ เหมือนกันครับ พี่น้องว่างามบ่ งามเนาะครับเนาะ เป็นตาได้กินหน่วยอยู่เนาะ <laughs> ครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับ อันนี้ก็ปี 6 เดือนนะครับ แต่ต้นนี้สิใหญ่กว่าหมู่นะครับเนาะ เบิ่งสิมันหน่อยนะครับ สิเกือบเท่าขาแล้วนะครับนี่ ต้นมัน ครับ ใหญ่ ใหญ่อยู่ครับ แล้วก็ต้นนี้ครับ ประมาณ 10 ต้น 11 ต้นนะครับ เก้าใหญ่ นั่นแหละ เก้าน้อยๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ เหมือนกันครับ ปี 6 เดือนนะครับ ปลูกไปถ้านะบ่รู้จะได้กินบ่ อันนี้เงาะนะครับเนาะ เงาะก็มี เงาะมีอยู่เก้าต้นครับ นี่ครับ ปี 6 เดือนครับ ปี 6 เดือนหมดเลยนะครับ แล้วก็เก้านี่นะครับนะ อีกต้นหนึ่งนะครับเนาะ ในป่าโคนนะครับ ครับ นี่ก็ต้นน้อยมันนะครับเนาะ ต้นน้อยๆมันนะครับเนาะ ครับ มีหลายต้นอยู่ครับ ต้นน้อยครับ ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งใหม่นะครับเนาะ เวลาผมจะหมดก็เอาไว้คลิปหน้า